สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวาสนาสนทาเหมือนเดิม เช่นเคยนะครับผมวันนี้ จะมารีวิวเป็น ชุดนะครับหนึ่งชุดเลยมีสองตัว ซื้อมานานแล้วแหละสังเกตไว้นะมันจะเก่าๆนิดนึงนะครับผมไปหามานะครับผม เอ่อถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยครับคลิปนี้มัน เสียงเยอะนะครับเขามาซ่อมบ้านแล้วก็ ซ่อมช่องด้วยช่องช่องแอร์ข้างๆบ้านครับเขาจะทุบกระจกที่นึงนะครับผม นะครับก็ ไม่ว่ากันเนาะนะครับ โอเคครับ มาดูตัวแรกเลยครับเอาสีฟ้าก่อนแล้วกันนะผมชอบ สีฟ้านะครับนี่เป็นแบบนี้มันไม่มีชื่อนะครับผมแต่ผมเขาเรียกว่า สามแล้วกันเป็นเลขสามนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ แล้วมันก็จะเก่าๆนิดนึงนะเห็นไหม เก่ามาก ตัวนี้มีหัวโผล่ด้วย <laughs> หัวน่ารัก โคตรเล็กเลย นะครับผม นี่โคตรเท่น่ากลัวมากครับ ตรงนี้มันผีเลยดูสิ เสร็จแล้วของพวก ตัวร้ายนะครับใน Transformer ครับ เห็นหรือเปล่านะ นะครับ นะครับ จะแปลงร่างให้ทุกคนดูกันครับว่าตอนแปลงร่างนี้จะออกมาเป็นยังไงนะครับผม นะครับผมนี่นะครับ ก็ต่อๆกันเลยครับคลิปที่แล้วก็เพิ่งจะ รีวิวเป็น หุ่นยนต์นะครับรถเกดินนะครับปล่อยนะครับรถ รถไถดินนะครับ คันใหญ่ๆนะก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับผม นี่ ผมดูทรงแล้วมันจะเป็น เครื่องบินเจ็ตมากกว่านะครับ บอกบอกไปเลยนะ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้นะปีกมาสองข้าง ดึงขึ้นครับมันจะมีล็อกดึงขึ้นมา ปึ๊บอ่ามันจะได้แบบนี้ใช่ไหม นะครับผม ต่อมานะครับให้เรา ดึงตรงนี้ขึ้นนะครับเห็นไหม มันจะมีตรงนี้ซ่อนไว้อยู่นะครับ งัดลงมามันจะเป็นหัวของยานเครื่องบินนะ นะครับผมแล้วก็ปิดเข้าไปปึ๊บตรงนี้มันก็เปลี่ยนได้ นะครับนี่ตรงนี้เปิดได้ แต่ว่าอุปกรณ์มันหายไปไหนไม่รู้ครับมันจะมีอุปกรณ์เก็บไว้ในนี้อยู่ มันทำหายนะ ก็สมชื่อแหละครับมันนานแล้วไง นะครับผมต่อมาครับตรงนี้ก็งัดขึ้นด้วย ปืนนะ ปั้งนี่ ตรงนี้ก็ออกมาให้มันเป็นแบบนี้นะครับ เฮ้ย ออกมาดีๆสิ ปรับเสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็ ยังไงครับ ดึงต่อไปปะ ดึงตรงนี้ออกมาอ่าแบบนี้ ก็เอา มิสไซล์ออกมาด้วยนะครับ นี่ ตรงนี้เอาไว้รวมร่างมา เออ นั่นแหละไม่ต้องออกมาหรอก แกะนี้ เอาวิสาออกมา ปิดเข้าไป เสร็จแล้วครับผม ยันวินเจนนะครับ เท่ปะ ไม่ใช้ ผมว่าให้ สี่เต็มสิบเลยนะครับ เพราะว่า ดูทรงแล้วมันไม่ค่อยสวย แถมมันยังเก่าด้วยนะครับ ผมรีวิวช้าไป นะครับผม ที่ช่องรีวิวของใหม่แต่ ของเก่ามารีวิวครับ ก็ไม่เป็นไรนะ ช่วยกันกดไลค์กดติดตามช่อง ผมด้วยครับ แล้วก็ subscribe ช่วยกันด้วยนะ ช่วยกันหน่อยนะ กระทืบไลค์แรงๆนะครับผม โอเคนะครับผม นะ อยู่ปะเนี่ย ตอนแปลงร่างทำไมวะ เอาหมวกขึ้นมา อย่างนี้ เป็นลิงได้ปะ ลิงกอริลลา ลิงกอริลลาก็ได้นะครับ ผมก็เก็บอาวุธก่อน เก็บ ตรงนี้เก็บยากๆนิดนึง เก็บครับ ปั๊บ นี่ใช่ไหม เรางับเข้าไป ทำงับดีเออ ไอ มันจะหลุดง่ายนิดนึงนะครับ แล้วก็ แค่ สีบเข้าไป ดังแปะเลย พังไปเลย เอา เข้าไปเหมือนเดิม ปั๊บ แล้วก็หัวออกมา แค่นี้ปะ เออ นี่กล่องมันจำได้ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วครับผม กอริลลายักษ์ ตุ้ม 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 ที่ขาดอะไรไปวะ เออ ลืมมือ ลืมมือได้ไงเนี่ย เออ เสร็จแล้วครับผม กอริลลายักษ์ กอริลลาร่างยักษ์นะครับผม นี่ หมัดเลยครับ ซัดตุ๊บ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  โอเคครับ เอ้ย สุดจริงครับพี่เอ้ย ก็หมุนขึ้นได้ครับ สไลด์ลงก็ได้ อันนี้ สไลด์ขึ้นก็ดี มีสามโหมด ประมาณนี้หมด หมด หมดแรกๆอ่ะ หมดแรกอ่ะ หมด หุ่นแล้วหมดสัตว์นะครับ เดี๋ยวเราไปดู หุ่นหมายเลขหกกันเลยครับผม ไปเลย ไป ครับ นี่ครับ หุ่นหมายเลขหกของผมนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้ซื้อมาไม่กี่ อาทิตย์ที่แล้ว ไม่กี่เดือนที่แล้ว สีจะติดนิดหน่อยนะครับ ผมเคยแปลงร่างมาแล้วทีนึงนะครับผม เลขหกนะ ถ้าทำอย่างนี้ก็เป็นเลขเก้าแล้วเนี่ย เนี่ย เนี่ย เลขเก้าแล้วเนี่ย นะครับ ก็แค่ให้เรานะครับผม ไงวะ เอาโหมดเครื่องบินเนาะ มันเป็น หนึ่งโหมดนะครับ สองสาม สองโหมดเนาะ จำไว้ นี่ ปึ๊บ ให้เขา ให้ตกปลายเลขหกหัวเลขหกตรงเนี้ย ให้มันมาชนกับตรงนี้ ใช่ไหม นะครับนี่หัวยานจะเป็นแบบนี้นะครับผม ต่อมาก็ให้เราทำไงต่อดีวะ ตรงนี้ง้างออกได้นะ ง้างออกมาครับ ง้างออกมาเลยแหวกออกมา มันจะเป็นเหมือนปีกนกแล้วใช่ไหมนะครับผม นะครับผมก็เสร็จแล้วนะฮะแบบนี้ยังนะ ก็ให้เราครับสไลด์ เก็บเข้าไปครับนี่มันจะค้างอย่างนี้ใช่ไหม กดเข้าไป เหมือนเดิมเสียงเริ่มแรงขึ้นแล้วครับโทษด้วยนะ แล้วก็ดึงอันนี้ขึ้นมานะครับผม อันนี้ดัดขึ้นมาด้วย ให้ข้างบนแบบนี้ ครับดัดนี้ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ทำได้แบบนี้ แล้วตรงนี้มันจะมีเหมือนขาเหมือนตีนนะครับ เห็นไหม ตีนเล็กๆนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ก็ดึง ให้มันเทียบกัน แบบนี้นะครับผม ช่วย ช่วย ไปแล้วนะเออเฮ้ย ไปไหนแล้ววะ นะครับผม คือสวยมากๆเลย นะครับสีแดงของแดงเรดนะ มันเป็นเหมือนยานมันนกเลยก็ว่าได้ บิน ฐานฐาน ฐาน จุด ฐานไปแล้วเนี่ย ปรับกล้องแป๊บ นะครับ เฮ้ยคุณมานี่ โอ้ย ว้า แน่จริงสู้กับฉันสิว่ายแรงเฮ้อเฮ้อเฮ้อ เขาว่าฉันจะกลัวแกเล่าเฮ้อฉันฆ่าสามารถฆ่าแกได้ให้ตายเลยชิมา ข้าไม่เชื่อเจ้าหรอก สู้กัน ยา โอ้โอ้โอ้ โอ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย ทุบทุบตุ้ม ชิว ตัวทีครับตัวที โอ้หุ่นตายหุ่นตายอัดไปเลยชิ ย้อนอ้าวแขนหลุดย้อนหยุดย้อนย้อน สำหรับวันนี้ครับก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้มากดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็น เป็นเพื่อนผมด้วยนะครับ ก็ จะทำตามสัญญาครับ ได้ข่าวว่ามีน้อง นะครับ ถามมาว่าให้พี่เนี่ย ทำแอนิเมชันเลโก้ของพี่ ผมก็คิดอยู่นะว่าจะทำไหมเพราะว่าอุปกรณ์ไม่พอครับก็จะคิดว่า สองสาม วันข้างหน้าว่าน่าจะเตรียมทันอยู่ นะครับ ถ้าไม่ติดงานนะครับ ผมจะมาทำให้นะ สักห้า part พอนะครับผม ก็ใครอยากดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คลิปนี้นะครับ แล้วก็เตรียมรอได้เลย นะครับ รับรองว่ามาแน่นะครับผม เพราะว่า ข้างหน้าไม่มีค่อยมีงานนะครับ โควิดระบาด นะครับผมก็ถ้า ถ้าใครอยากดูนะครับ ก็ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ต้องย้ำนะครับ เพราะว่า ช่องผมคือมีคนดูน้อยมากนะครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับ ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ